นี่คือชุดลำโพงฝึกประกอบ ที่เราจะต้องประกอบเองทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน มาครับ เรามาประกอบลำโพงบลูทูธนะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ ลำโพงบลูทูธประกอบเองนะครับทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็จะมีมาให้มีลำโพงมีเคสที่เป็นอะคริลิกนะครับผม ส่วนซองนี้นะครับส่วนแพ็คนี้ก็จะมีพวกสาย ยู เอส บี อ่า resistor ตัวต้านทานนะครับแล้วก็แผงบอร์ดนะครับผม แล้วก็คู่มือนะครับผมสาย ยู เอส บี ก็อันนี้ผมก็งมอยู่สักพักนะผมงมอยู่พักใหญ่เลยนะ ก็ไปหาคลิปดูนะครับผมก็ ก็ถึงมันได้มาประกอบนะครับผมแต่มันมีคู่มือให้นะ แต่พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ของผม น้อยมากนะครับผมผมก็อาศัยว่า ภูมิพักลักจำเอานะครับอันนี้ผมก็ดูในคลิปวิดีโอมาแล้วนะครับแล้วก็ดูตามที่ในบอร์ดด้วยนะครับที่ในคู่มือที่เขาให้มาเนาะ เนี่ยผมก็เชื่อมนะครับเชื่อมบัตรกรีแต่ก็มีพื้นฐานบัตรกรีมานะครับ มาจากการได้ไปเรียนซ่อมโทรศัพท์นะครับช่วงหนึ่งนะครับผมแต่ <laughs> ลืมหมดแล้วนะครับ <laughs> จำได้บางอย่างนะครับผม นี่ก็เชื่อมบัตรกรีไปนะครับเชื่อมบัตรกรีพวก resistor พวก C พวกอะไรตาม mark ในบอร์ดที่เขาให้มาเลยนะครับผม อันนี้ก็เชื่อม ความเรียบร้อยก็ มีบ้างนะครับเล็กน้อยนะฮะ ก็พยายามใส่ตัวที่มันเตี้ยๆก่อนนะครับผมอย่างอย่างอันเนี้ยผมก็เอาตามสะดวกเนาะแต่ผมแนะนำให้ใส่ตัวที่มันเตี้ยๆพวกใส่ R ใส่ resistor ก่อนนะครับ ส่วนไอตัวไมค์เนี่ยมันจะมี ขาที่ติดกับตัวถังมันนะ ขาที่ติดกับตัวถังเนี่ยมันจะเป็นขั้ว รู้สึกจะเป็นขั้วลบหรือเปล่านะ เป็นเป็นขั้วลบนะครับขาที่ติดกับตัวถังเป็นขั้วลบแต่มันจะมีช่องให้ เขาเรียกว่าอะไรมีรูป mark ให้อยู่นะอันนี้ผมทำไม่ค่อยละเอียดนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่ง เพิ่งมาฝึกทำนะครับเพิ่งมาฝึกมาสายอิเล็กทรอนิกส์เนาะก็พวกหลอดไฟ แอล อี ดี พวกอะไรเนี่ยมันก็มีขาบวกขาลบนะครับ ซึ่งขาบวกเนี่ยมันจะยาวกว่านะครับพวก C ก็เหมือนกันนะครับเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะครับว่า long เป็น positive นะครับ short เป็น negative นะครับก็คือสั้นเป็นลบนะครับยาวเป็นบวกนะครับเราก็ใส่แล้วเราก็เชื่อมบัตรกรีได้เลยนะครับมันจะมีบางส่วนนะครับที่ที่ต้องต่อถึงกันเราก็ใช้ลวดของขา พวก R พวกอะไรที่มันเป็นเศษเหลือนะครับใช้มาต่อได้เลยนะครับมันจะมีให้ต่อถึงกันเนาะสองอันเนาะผมไม่ผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับแต่ว่า ผมจะมาทำคลิป เต็มกว่านี้นะให้ดูอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับผม แล้วไว้โอกาสหลังนะครับอันนี้ผมก็ลองเช็คต่อไฟต่ออะไรเข้าดูมันก็ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้ว มีไฟมีอะไรเข้านะครับ ก็คือถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานก็หาคลิปดูได้เลยนะครับ คลิปมันจะมีคลิปสอนอยู่นะครับผม แต่นี่ผมก็ทำยังไม่ค่อยละเอียดนะครับ แต่ว่าก็อยากจะมา <laughs> อยากมาลองทำนะครับ อันนี้ผมผมชอบเนาะทางด้านนี้ DIY อันนี้เราก็มาประกอบเลยนะครับ ประกอบน็อตประกอบใส่กับแผ่นอะคริลิกนะครับ ที่เขาให้มา ของผมเนี่ยผมไปเผลอทำตัวด้านหลังแตกเนาะตัวด้านหลังที่เป็นตัวสวิตช์พยายามอย่าไปกดแรงนะครับ มันเพราะว่ามันบางแล้วเดี๋ยวมันจะแตกได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ ผมเอากาวติดไว้นะครับ <laughs> ตรงด้านหลังนิ้วโป้งนี่นะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับ แล้วนี่ก็คือลำโพงบลูทูธแบบที่เราต้องมาประกอบเองนะครับ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะไปลองฟังเสียงกัน เอ๊ะเอ๊ะฮึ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 